ทวดาที่ดูแลสัตว์ป่าทั้งหลายในป่าแห่งนี้ ข้ารู้ข้าเห็น ฮึฮึฮึ
ในป่าแห่งนี้มีพญาราชสีห์และพญาเสืออาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งในป่า ซึ่งมีเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งไปอยู่ปรนนิบัติพญาราชสีห์และพญาเสือโคร่งโดยได้อาศัยกินอาหารที่เหลือจากสัตว์ทั้งสองจนมีร่างกายอ้วนพี ต่อมาเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่มีจิตคิดไม่ดี
ดูสิ เจ้าราชสีห์และเสือช่างอ้วนนัก ข้าอยากลิ้มรสของเจ้าทั้งสองแล้วสิ ข้ากินเนื้ออื่นมาเยอะแล้ว ยังไม่เคยได้ชิมเนื้อของราชสีห์และเสือมาก่อน เนื้อของเจ้าทั้งสองคงจะอร่อยน่าดู
วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกจึงเข้าไปหาพญาราชสีห์แล้วพูดว่า
นายขอรับ นายเสือโคร่งพูดถึงนายว่า สีหน้า ลักษณะ ท่าทาง และกำลังของนายไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของนายเสือโคร่งเลยครับ
สุนัขจิ้งจอก เจ้าจงไปเสียเถิด ข้าไม่เชื่อหรอกว่าพญาเสือโคร่งเพื่อนของข้าจะพูดเช่นนี้
สุนัขจิ้งจอกก็ยังไม่ลดละในการใส่ความ เวลาเข้าไปปรนนิบัติพญาเสือโคร่งก็พูดใส่ร้ายพญาราชสีห์ให้พญาเสือโคร่งฟัง พญาเสือโคร่งจึงนำข้อความดังกล่าวมาเล่าให้พญาราชสีห์ฟัง
นี่เจ้าพญาราชสีห์เจ้ารู้ไหมว่าสุนัขจิ้งจอกบอกข้าว่า เจ้าน่ะโอ้อวดตัวเองเก่งและมีกำลังและกล้าหาญมากกว่าข้า
พญาราชสีห์ได้ยินดังนั้นก็พูดเตือนสติพญาเสือโคร่งว่า
คนที่เชื่อคำยุยงของผู้อื่นจะทำให้เสียมิตรนะ
พญาเสือโคร่งได้ฟังจึงได้สติตอบกลับมาว่า
ข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยที่มีจิตใจเอนเอียงไปเชื่อคำใส่ร้ายของสุนัขจิ้งจอก
ไม่เป็นไรหรอกพญาเสือโคร่ง ข้ายกโทษให้เจ้า
ส่วนเจ้าสุนัขจิ้งจอกจอมยุยงเมื่อเห็นว่าแผนไม่เป็นตามที่คิดไว้จึงรู้สึกละอายใจยิ่งนัก
ฮ่าเสียแผนหมดเลย อยู่ไปก็อายหน้าเจ้าสองตัวนั้น ข้าหนีไปอยู่ป่าอื่นดีกว่า
คติธรรมที่ได้จากเรื่องนี้คือ มีมิตรแท้ย่อมไว้วางใจในมิตร ไม่แตกแยกด้วยคำยุยงของผู้อื่น ส่วนผู้ที่ชอบพูดจาส่อเสียดยุยง ย่อมถูกรังเกียจและไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย ขอบคุณครับ